Yo เอ้ย 10K ควยเหี้ย สวัสดีครับสายโอซาคุจะเฮียอะไรของมึงไอสัตว์ และมึงอึกอักแม่งไม่คูฟังไปฟังมาเหมือนมาคอมจังหวะโถไอเศษขยะนะมึงเหมือนกับป่าทรงมึงอ้วนดีสงสัยมันตะกะและมึงเป็นเชี่ยอะไรได้บ้างวะนอกจากเสกสวะน้ำมึงหล่อดีหล่อตีแต่ตีที่ตัวมึงบ้าหีกูไม่ใส่ลายแล้วกูไม่ไปสีให้คนฟังมึงรอเป็นสักขีว่าที่มึงเข้ารอบไม่สมกับศักดิ์ศรีใครหน้าไหนกูไม่กลัวกูไม่ทักใครจะวัดลองเด็กครับเอามึงยับถ้ามึงกลับตอนมึงรับด้วยสนับเอ้ยแรปมึงทำกูปวดขมับและมึงกากสัตว์กูฟังแล้วไม่อินมึงมันแค่หมาที่คิดว่าตัวเองบินแรปกากกากโฟกากกากจำเอาไว้กูไม่อยากได้ยินแล้วก็แม่ง drip แม่ง flip แรปมึง bullshit ลายมือไปซัก dick ซักแล้วซักอีกเดี๋ยวก็ต่อยปากชิมมึงแค่เฮียไม่สมควรมีปีแล้วกูทำมึงลีไปจะทางของกูแล้วมึงอ่อนไปไอสัตว์มากราบคู่ต้องทำยังไงเดี๋ยวกูทำให้มึงดูแล้วตอนนี้กูแม่งหาอยู่ในสตูมันดูมาง่ายไปสำหรับ punchline ของกูหนักแน่นต่อยเตะมึงกระจายมึงมันอ่อนหัดคนไปแก้ในควายแล้วกูทำมึงเลือดกระอักแบบว่าใครจะตายแล้วมึงคิดหรอว่ามึงจะได้เข้ารอบคำมึงยังไม่ดีไม่ค่อยรอบคอบโถไอสัตว์กูอยากจะนอกรอบบ้านกูขาดควายกูมีอาหารละพร้อมคอกแล้วมึงคิดหรอว่ามึงจะตบกูได้แล้วมึงคิดหรอว่ารอบสองมันง่ายกูฟังมึงแล้วรู้สึกยังไม่ใช่รอบนี้ลาก่อนแล้วกูทำมึงพ่ายแพ้จนทำมึงต้องคาลาวะเคยแต่ไปมึงก็มาเดครับหรือมึงคิดจะวัดหรือมึงคิดจะงัดแล้วมึงก็ควรพักไม่มาโดนกูฟักแล้วกูไม่เคยรักและมึงไม่เคยทักแล้วกูไม่รู้จักมึงมันอ่อนไปส่วนกูเป็นเหมือนยักษ์และกูทำมึงตายจนต้องแบกศพมึงไปวัดไอสัตว์
YOUNGXUMP เฮ้ย ฮ่า 10K ไอ้เฮียฮ่า สัตว์ อู้ ชื่อมึง 10K อยากจะขอสักหมื่น ถ้าไม่อยากจะดังกูแนะนำไปทางอื่น มึงควรจะแรปนะมึงเข้าแก๊ปเหมือนสกอย มึงคิดว่าเฟี้ยวหรอที่ขี่สเก็ตระยะสกอยไอ้เฮียมึงไม่ได้เท่ มึงไม่ต้องมา act หน้ามึงโคตรเฮียอะกูอะเป็นราชาแต่มึงเป็นเศษขยะที่เขาเรียกว่าตัวเบี้ย กูชิเบลที่เอวมึงกูถามจริงเกรดเอเกตลาดวะอ่ะคนอื่นเขาใส่เหมือนของจริงแต่หน้าอย่างมึงของปลอมไอสัตว์พวกมึงธรรมดาเหมือนพวกหมารอบกัดโฟโคตรรีบไปเอกลักษณ์ทุกคนมาจักหน้ามึงเหมือนพี่หม่ำหน้ามึงโคตรหักกูชักก๊อก17ออกมายิงมึงหน้าดับสูบบุหรี่คิดว่ามึงเท่เหรอเล่นสเก็ตคิดว่ามึงเท่เหรอให้ยืน act art คิดว่ามึงเท่เหรอมาสกอยจริงๆมึงคิดว่ามันเท่เหรอเพลงของมึงแม่งโคตรกระจอกทำกี่กี่เพลงเทียบกูไม่ได้หรอกยอดวิวไม่ถึงพันอย่าทำตัวเสลอแงะเนื้อออกมาดูกูดูคนละเบยสงสารแม่มึงที่เขาคลอดมามีลูกเคี้ยดูบุหรี่เหล้ายาแนะนำให้มึงเลิกใช้บ้าสมองมายากูสงสารแม่มึงไม่น่าคลอดมากูเป็นท่านกูคงอายแทนมีลูกอย่างมึงน่าส่งมาชายแดนมึงไม่มีค่าพอให้ใครไปตายแทนกูเก็บมึงเสร็จกูจะไปเจแปนไอ้เหี้ย
AKA กู YOUNG
XUMP มาเก็บมึงออกไปจากโลกนี้แล้วกูจะไม่พูดมาก flow กูชอบดุเดือด flow กูชอบดุเถื่อนมึงไม่ควรจะรับ flow แม่งโคตรเกลื่อนหาแถวคลองถมแม่งก็ยังเจอว่าเบื่อให้กูมาแข่งกับอินซีกากากปากของมึงแม่งโคตรดีไอสัตว์ระวังจะเจ็บจนเลือดกระอักเพราะมึงจะโดนกูแทงด้วยวลีไอสัตว์ยับเยอะเออ 10K กระจอกไอ้เหี้ย